สวัสดีครับ เพจดังเผยเหตุผล นักร้องยุค 90 ยังนิ่งไม่ประกาศหย่าเมียแล้ว จากกรณีกระแสข่าวดารา 90 เซ็นใบหย่าทำให้หลายคนเชื่อมโยงไปที่คู่ของปิ่นเกตมณีและเจเจตริน ซึ่งทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวใดๆกับเรื่องราวดังกล่าว ล่าสุดสำนักข่าวข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้มาเผยสาเหตุที่ไม่ออกมาพูด ไม่ได้ออกมาประกาศว่าหย่าว่า ก็คือตอนนี้เพื่อนๆในวงการรู้กันหมดแล้วว่าสองคนนี้หย่ากัน ลูกคนโตคุยให้ลูกคนโตรู้ แต่ลูกคนเล็กอยู่เมืองนอกและยังไม่รู้ สองคนนี้เรียกว่าเป็นพ่อแม่ลูกยังเด็ก เหมือนประมาณว่าห่วงความรู้สึก เพราะเพิ่งหย่ากันได้2 อาทิตย์ สื่อก็รู้กันเร็วเหลือเกิน หย่ากันปุ๊บให้ลูกคนโตรู้กันก่อน แต่ก็ยังเป็นพ่อแม่ที่ดีต่อกัน ให้ลูกเห็นความเคลื่อนไหวว่าพ่อแม่ยังปกติ เพราะเดี๋ยวจะค่อยๆบอก ถ้าบอกลูกเลยลูกอาจจะช็อก เพราะลูกยังเด็กอาจจะไม่เข้าใจ คงจะอีกสักพัก แต่ตอนนี้น้องอาจจะเริ่มรู้แล้ว และสภาพจิตใจของภรรยานักร้องยุค 90 ก็คือเสียใจ แต่ว่าก็รับได้ ต้องพยายามรับให้ได้ เพราะเรื่องแบบนี้มันเกิดมาบ่อยมาก เพราะคู่นี้เขาเลิกกันมา 2-3 ครั้งแล้ว เป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆ แต่พอมีล่าสุดแล้วเป็นเหมือนประมาณว่าไฮโซที่พูดกันก็เลยประมาณว่าโอเค แยกทางกันเถอะ ก็ต้องปล่อยกันไป สรุปคือหย่าแล้ว แต่ไม่ได้ออกมาประกาศว่าหย่าอย่างเป็นทางการ เพราะห่วงความรู้สึกของลูก แต่ตอนนี้ลูกน่าจะรู้แล้ว เพราะสื่อก็เล่นกันเปล่าๆ อย่างไรก็ตามก็รอให้ทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่า และได้ข่าวว่าทางภรรยาถึงกับซึมเศร้า เพราะทางสามียังมีพฤติกรรมเดิมๆ อย่างไรก็ตาม ก็สามารถหารับชมข่าวได้ตามทั่วไปนะครับ ทางข่าวบันเทิงช่อง 8 ขอบคุณข่าวจากสยามนิวครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ